สวัสดีจ้ะทุกคน เมนูที่ต้องลองทำอย่างแรงเลยในช่วงนี้ก็คือ หมูตุ๋นจ้า สูตรหมูตุ๋นวันนี้ขอบอกเลย ภัตตาคารทุกภัตตาคารน่ะมีแน่ๆ โดยเฉพาะในช่วงตรุษจีน โอเค วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมก็มี ใบกะวาน ซีอิ๊วขาว แปดสิบ กรัม น้ำตาลกรวด แปดสิบ กรัม เหล้าจีน หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม พริกซีชวน ห้า กรัม อบเชยป่วยกัดกามพู นี่ประมาณนี้ แล้วก็ขิงของเรา ต้นหอมญี่ปุ่นหรือต้นหอมธรรมดาก็ได้ ซีอิ๊วดำ หนึ่งช้อนชา และที่ขาดไม่ได้ก็คือหมูสามชั้นของเรานั่นเอง ห้าร้อย กรัม จะเชือดเป็นครึ่งอย่างนี้ก็ได้ หรือจะไม่ผ่าไม่เชือดก็ได้นะจ๊ะ แต่วันนี้เพื่อจะกินง่ายๆ เจสซี่ก็เชือดเป็นชิ้นๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้า เอาชิ้นใหญ่ๆนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะตุ๋นนานหน่อย ขิงของเราก็เหมือนกัน ผ่าเป็นแว่นๆเลย แล้วก็แบ่งออกมานิดนึง เดี๋ยวจะเอาไว้ต้มหมูสามชั้นนะจ๊ะ โอเค เตรียมกระทะ อย่าเพิ่งเปิดไฟ เทน้ำสองลิตรลงไป หลังจากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นของเราลงไปให้หมดเลย ใช้น้ำเย็นค่อยๆต้มมันนะจ๊ะ จะกลิ่นหอมเลย แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ขิงของเรานี่ ขิงที่ผ่าเป็นแว่นๆ ส่วนหนึ่งนะจ๊ะ อย่าใส่หมด แล้วก็เหล้าจีน หนึ่งถ้วย แบบนี้ แล้วก็เปิดไฟใช้ไฟกลาง ต้มมันประมาณ สามสิบ นาที โอเค สามสิบ นาทีผ่านไปแล้วเรามาดูกันเลย แม่สวยซะไม่มีเลย แล้วก็นำมันขึ้นมาเลยจ้ะ ให้มันสะเด็ดน้ำในขั้นตอนนี้บางคนก็จะเอาไปล้างน้ำอีกรอบนึง แต่เจสซี่ว่าไม่ต้องล้างน้ำหรอก แบบนี้ก็โอเคแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็เตรียมน้ำมัน อย่าลืมอย่าเพิ่งเปิดไฟนะจ๊ะ เตรียมน้ำมัน หลังจากนั้นก็เอาหมูสามชั้นของเราใส่ลงไปเตรียมทอด วิธีนี้จะทำให้หมูสามชั้นของเรากรอบ อร่อย แล้วก็เด้งด้วยนะจ๊ะ มันจะช่วยนำน้ำที่อยู่ในหมูสามชั้นเนี่ย ค่อยๆระเหยออกมา นี่เรียงให้สวยๆแบบนี้เลย หลังจากนั้นก็ใช้ฝาครอบครอบเอาไว้ เปิดไฟกลาง ค่อยๆทอดมันนะจ๊ะ ที่ต้องมีฝาเพราะว่าน้ำมันจะกระเด็นมาก น้ำมันนะคะ จะกระเด็นแบบสุดๆเลย หลังจากนั้นน้ำมันร้อนแล้วเราก็ค่อยๆพลิกตัวเนื้อหมูสามชั้นของเราไปอีกด้านหนึ่ง ทอดจนเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ นี่ประมาณสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้ก็โอเคแล้ว นำขึ้นมาได้เลยสามชั้นของเราไม่ต้องทอดจนกรอบนะคะ พอให้มันเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ก็โอเคแล้วจ้ะ อย่าลืมปิดไฟล่ะ โอเค น้ำมันที่ทอดหมูอย่าเททิ้ง เราก็เอาน้ำตาลกรวดลงมาเทลงมาได้เลย ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งเปิดไฟนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้เปิดไฟได้ประมาณไฟกลางหรือไฟอ่อน ค่อยๆผัดมัน ค่อยๆทำให้น้ำตาลกรวดของเราละลายเป็นคาราเมล นี่สีน้ำตาลแบบนี้ก็โอเคแล้ว หลังจากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นของเราลงไปได้เลย ผัดให้คาราเมลเคลือบบนตัวหมูได้เลยนะจ๊ะตามมาด้วยน้ำสามลิตร หรือน้ำครอบเนื้อหมูนะจ๊ะ ให้สูงกว่าเนื้อหมูอะ น้ำเลเวอร์ของมัน นี่เทลงไปแบบนี้ หลังจากนั้นก็ใส่วัตถุดิบที่เราเตรียมเมื่อกี้ ทั้งหมดเลยลงไปเลยจ้า เมนูที่แนะนำในวันนี้เนี่ย ในช่วงตรุษจีนน่ะ popular มากๆเลย หรือบ้านคนจีนน่ะ มันต้องมีไว้ เมนูนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าทำง่ายและอร่อยด้วย เพียงแค่ใช้เวลาในการต้ม ในมาเลเซียหรือคนจีนเขาจะเรียกว่าตงปัวโร่ จะเจอในช่วงตรุษจีนนั่นแหละ มันจะมีคนหาซื้อหรือหาทำมากเลย เมนูนี้ โอเค ตอนนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ แล้วก็ต้มประมาณ สี่สิบห้า นาทีจ้ะโอเค หลังจาก สี่สิบห้า นาทีผ่านไปเรามาดูกัน ถ้าน้ำเริ่มงวดเราก็เติมน้ำ ถ้าไม่พอสีเราก็พลิกไปอีกด้านหนึ่ง แล้วต้มต่อไปอีก สี่สิบห้า นาที หลังจาก สี่สิบห้า นาทีครั้งที่สอง เราก็ใช้ตะเกียบจิ้มลงไปเลย บนตัวเนื้อหมู ถ้าเนื้อหมูโอเคแล้วเราก็เตรียมเสิร์ฟได้เลยจ้ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนื้อหมูนี่ถ้าต้มได้ สอง ชั่วโมงจะเป็นอันเลิศสุดๆ ต้มให้เปื่อยเลยนะจ๊ะบางคนก็ชอบเนื้อหมูสามชั้นที่มันแน่นๆหน่อย ก็ต้มประมาณ สอง ชั่วโมง ถ้าเกิดจะเอานานกว่านั้นก็ สาม หรือ สี่ ชั่วโมงนะจ๊ะ ลองทำตามดูเมนูจีนๆเนี่ย